สวัสดีครับ ก็กลับมาเจอ กันอีกแล้วนะครับสำหรับมะเดี่ยว เฟี้ยวฟ้าวพาเพลินนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำสมาชิกใหม่ นะครับ ไม่ใช่สมาชิกใหม่สมาชิกเก่านะครับ น้องเพชรนะครับ น้องเพชรจะชอบกินขนมมากนะครับ <laughs> อันนี้คือน้องเพชรนะครับ อันนี้ตัดผมในยุคโควิดนะฮะ <laughs> จะชอบกินขนมมากนะฮะ นะครับ สวัสดีกันแล้ว ก็สำหรับสมาชิกในบ้านนะครับ น้องเพชรซี่นะครับ ก็จะชอบกินขนมนะครับ เวลาที่ <laughs> ก็จะชอบกินขนมนะครับ อืมอืม เวลาที่วิ่ง ไปแล้ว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 ขนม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  อืม ตอนเย็นนะครับ ก็จะพาเพชรมาออกกำลังกายนะครับ เขาจะชอบออกกำลังกายนะครับ นั่ง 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 เพชรนั่ง นั่ง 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 ไป จะชอบกินขนม อันนี้ก็ตัดตัดผมเองนะฮะ <laughs> ตัดขนเองในช่วงโควิดนะครับ <laughs> ใช้กรรไกร น้องเพชร น้องเพชรหวัดดี
น้องเพชรสวัสด
หวัดดีพี่ๆหน่อยสิ
ี
หวัดดีหน่อยครับหวัดดีค่ะ ไงก็พาเพชรมาออกกำลังกาย ยังไงก็ฝากติดตามแล้วก็กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ ไปละไปละไปละบ๊ายบาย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 เร็วบ๊ายบายบ๊ายบาย